สวัสดีครับผมอาจารย์แดนวันนี้ขอนำเสนอการแก้การถูกล็อกคอ พอดีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งได้ขอเข้ามานานแล้วนะครับผมอาจารย์แดนครับจัดให้ครับกับวิธีการแก้การถูกล็อกคอ คำเตือน การถูกล็อกคอจากผู้ที่ฝึกฝนมาเพื่อรัดหรือล็อกคอโดยเฉพาะนั้นยากที่จะต้านทานหรือขัดขืนได้จงหลีกเลี่ยงการถูกรัดคอโดยเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองด้วยความปรารถนาดีจากครูแดนและทีมงาน ขั้นที่หนึ่ง แก้ถูกรัดคอจากทางด้านหน้าเมื่อเราถูกคู่ต่อสู้รัดคอจากทางด้านหน้าโดยการจับล็อกไว้แน่นด้วยสองมือทั้งสองข้างของคู่ต่อสู้ให้เรายกแขนขวาขึ้นมาพิงหรือพาดบริเวณไหล่ซ้ายของคู่ต่อสู้เอาไว้จากนั้นก้าวเท้าขวาไปขัดขาซ้ายแล้วกระดกขึ้นอย่างรวดเร็วทันทีพร้อมกับพุ่งตัวทิ้งน้ำหนักไปทางด้านหน้าอย่างรวดเร็วพร้อมใช้แขนขวาผลักเหวี่ยงเสริมแรง โดยผลักและเหวี่ยงให้คู่ต่อสู้ล้มหงายหลังไปเลยทีเดียว หลักการสำคัญของท่านี้คือการเกี่ยวขา แล้วเขี่ยมาทางด้านหลังแล้วใช้มือผลักไปทางด้านหน้า ฝึกการถ่ายเทน้ำหนักและตำแหน่งส่วนต่างๆของร่างกาย จะต้อง อยู่ในอยู่ในที่ที่ถูกต้องและถูกเวลาจึงจะสามารถทำการผลักและเหวี่ยงให้คู่ต่อสู้ล้มหงายหลังไปได้นั่นเอง ขั้นที่สองแก้ถูกรัดคอด้วยการอุ้ม ช้อนขา มือขวาพิงพาดไหล่ซ้าย ขาขวาเกี่ยวขาซ้ายที่ยืนมือซ้ายสอดลัดขาขวาบริเวณขาพับด้านใน สอดช้อนขาดันผลักพร้อมขัดขาแล้วเหวี่ยงฟาดให้คู่ปรปักษ์ล้มหงายลงกับพื้นทันทีฝึกฝนให้เกิดเป็นทักษะและความชำนาญเมื่อยามใช้งานจริง สัญชาตญาณย่อมเกิดจากการฝึกฝนที่จริงจังและสม่ำเสมออย่างแท้จริงเท่านั้น ขั้นที่สาม ฝึกแก้การถูกรัดคอจากทางด้านข้างเมื่อเราถูกคู่ต่อสู้รัดคอจากทางด้านข้างด้วยสองมือเอาไว้แน่นให้เราบิดตัวตีศอกกระทุ้งหลังซ้ายกระแทกท้องน้อยของคู่ต่อสู้อย่างรวดเร็วและรุนแรง เมื่อคู่ต่อสู้ผงะเซไปด้านหลังด้วยฤทธิ์ของศอกนั้นให้เราใช้สองมือจับ ข้อมือขวาของคู่ต่อสู้เอาไว้จากนั้นให้ทำการพลิกหมุนตัวย้อนกลับอย่างรวดเร็วเพื่อกระชากบิดแขนคู่ต่อสู้ เราสามารถติดตามซ้ำเติมด้วยการเตะเข้าไปที่บริเวณก้านคอหรือปลายคางของคู่ต่อสู้ได้ทันทีเพื่อเป็นการเพิ่มความเจ็บปวดให้กับคู่ปรปักษ์ให้เพิ่มขึ้นนั่นเอง ขั้นที่สี่ แก้การถูกรัดคอจากทางด้านหลัง เมื่อคู่ต่อสู้ ล็อกคอจากทางด้านหลังโดยใช้มือซ้ายรัดคอและมือขวาดันหัวของเราเอาไว้แน่นให้เราสไลด์ตัวออกทางด้านข้างแบบฉับพลัน พร้อมก้าวเท้าขวาถอยหลัง สอดลอดหว่างขาพร้อมๆกับการกางแขนขวายืดออกเพื่อผลักให้คู่ต่อสู้หงายไปทางด้านหลังจากนั้น ทิ้งน้ำหนักตัวลงนอนทับคู่ต่อสู้ให้หลังกระแทกพื้นอย่างรุนแรงทันที ให้ผู้ฝึกฝึกจังหวะในการสอดประสานให้เป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อประสิทธิภาพในการเข้าท่าที่สมบูรณ์และถูกต้อง หรือเราจะทำการกระทุ้งศอกหลังกระแทกท้องของคู่ต่อสู้อย่างรุนแรง เมื่อคู่ต่อสู้ผงะจากแรงศอกจนเกิดช่องว่างให้เรารีบเอี้ยวตัวพร้อมกับชักเท้าซ้ายก้าวถอยไปทางด้านหลังโดยใช้มือซ้ายจับข้อมือขวามือขวาประคองข้อศอกขวาเอาไว้เพื่อทำการบิดหักแขนของคู่ต่อสู้นั่นเอง โดยใช้หัวลอดใต้หว่างแขนขวาในขณะที่บิดกระชากม้วนแขนของคู่ต่อสู้ แล้วกดลงกับพื้นแล้วติดตามซ้ำเติมด้วยการใช้เข่าตีกดเข้าซอกไหล่ทันทีฝึกฝนให้เกิดเป็นความเคยชินเพื่อประสิทธิภาพยามครั้งที่จำต้องใช้งานจริง เมื่อความเจ็บปวดสุดแสนจะทนสัญชาตญาณดิบจะโผล่ออกมาเพื่อเอาตัวรอดโดยธรรมชาติการเอาตัวรอดจากความเจ็บปวดนั้นสัญชาตญาณจะเป็นตัวนำทางเราไปสู่การแก้ไขปัญหาเองนี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่าง หากแต่ทุกคนสามารถใช้สัญชาตญาณดิบในการเอาตัวรอดจากการลัดคอได้ไม่ว่าจะเป็นการกัด โขกย่ำกระแทกขวิด ล้วนแล้วแต่สามารถใช้งานได้หมดทั้งสิ้นแค่เรา ทำยังไงก็ได้เพื่อให้เราหลุดออกจากการลัดพันธนาการของคู่ปรปักษ์นั่นเองสำหรับวันนี้ก็จบลงไปครับกับการวิธีการแก้การถูกล็อกคอจากคู่ต่อสู้ ผมอาจารย์แดนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแค่ท่านเข้ามารับชมก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยโบราณให้คงอยู่ตราบลูกชั่วหลานสืบไปขอบน้ำใจทุกท่านอีกครั้งครับขอบพระคุณมากครับ